เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับผมอีกแล้วครับโอ๊ตโอ๊ตอั้มเอ้วครับผม ที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้านี้คือขนมปังครับผมมื้อนี้สิเอาขนมปังมาใส่กับส่วนผสมบ้านๆครับผมเป็นเมนูในครัว เขาเรียกว่าขนมปัง ใส่เปรี้ยวเผ็ดกับหวานเค็มครับผม สิเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเมนูท้าท้องเสียมื้อนี้ กับวัตถุดิบบ้านๆที่อยู่ในครัวเฮาเนาะครับเนาะมีน้ำตาลมีซอสมี มะนาวมีพริกผงครับผม รับชมรับฟังกันได้เลยครับ พ่อกันนี้แล้วครับผม มื้อนี้เฮาสิเอาขนมปังนะครับกินกับเครื่องปรุงบ้านๆครับมี พริกผงครับพี่น้อง ซอสครับผม น้ำตาล แล้วก็บักนาวครับพี่น้อง แล้วเราสิผสมกันเบิ่งเลยครับบ่ต้องเว้าหลายครับพี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ผมสิท้องเสียบ่ครับ กับเมนูพิสดารของผมมื้อนี้เออ โอ้มันค่าน้ำตาลเป็นหยังเด้อ ขั้นแรกเอาแบบใส่แรกก่อนนะครับเนาะเอาพริกผงครับพี่น้อง ใส่พริกผงกันเลย พริกผงเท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 เอ้ย <laughs> พริกผงเทเทแล้ว ไม่ไกลแล้วต้องบักนาวบีบครับพี่น้องบักนาวบีบ บีบบักนาวใส่ บีบบักนาวใส่เลย บีบบักนาวใส่เบิ่งได้ว่าผมสิกินหมดบ่ สิท้องเสียบ่พี่น้อง อืม บีบบักนาวใส่อีกก่อนพี่น้อง บีบบักนาวใส่อีกก่อน ปึ๊บโอ้โห เบิ่งรถมาที่นี่แต่บักนาวทั้งหมดพริกวันนี้โอ้ ตายแท้ๆว่ะ <laughs> มันจะเป็นยังไงเนาะว่ายังไงกับเผ็ดว่าแผ่นนี้ เปรี้ยวเผ็ดครับผม เออแบบบ้านๆนี่พี่น้องเครื่องปรุงในครัวครับบักนาวกับพริกป่น ครับ รสเปรี้ยวกับรสเผ็ด ละเลงกันพี่น้องละเลงกันก่อน ละเลงละเลงไปเลย ละเลงกันไปเลยพี่น้อง อืมอืม เบิ้งมันนี่พี่น้องเบิ้งมันนี่ ประกบกันนะพี่น้องนี่นะครับใส่ดาวจะเป็นลักษณะจังซี่ เบิ้งแรกมาที่นี่มันคือเป็นตะเพ็ดแท้ ทำใจก่อนพี่น้อง อืม อ๋อ น้ำตามน้ำตาม อืม โอ้ย กลืนบ่ลงพี่น้อง เผ็ดแห้ง โอ้ กินได้จักคำน้อบัดนี้ ใส่ไปอีกพี่น้อง นี่เด้อ อืม อือหือ อืม อืม พระเจ้า อืม โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ย อื้อหือ คำที่สามพี่น้อง นี่ก็เผ็ดแห้งแล้ว อื้อหือ อ่ะ นี่หาเลย ตักน้ำเปล่าก่อน เผ็ดแห้ง โอ้ยพี่น้องเผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ย อืม โอ้ยเดี๋ยวพริก เอาเบิ้งใกล้ๆอีกเอาเบิ้งใกล้ๆอีก มีแต่บักพริกพี่น้อง อีกคำหนึ่งพี่น้องสิไหวบ่เนาะครับนี่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง คำที่เท่าใดแล้ว สี่บ่ อืม โอ้ยเผ็ด โอ้ย ออกหอนเลยวะ เมนูนี้นี่ยอมพี่น้องยอมนี่เผ็ดอีหลี ต่อไปทำน้ำใหม่ดีกว่า อือหือ นะครับอันนี้ยอมแล้วเผ็ดแห้งโพด เอากินพริกผงเลย อืม เข้าไปอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ใส่น้ำตาลพี่น้อง นี่อาจจะเป็นหวานหวานแซ่บ โอ้ ใส่น้ำตาลลงไปโว้ย นี่พริกจากอันที่เราติดมาจากในพี่น้อง อืมน้ำตาลละเลงเด้อ น้ำตาลละเลงเนาะพี่น้องละเลงเนาะพี่น้อง โอ้ เหนียวแห้งพี่น้องน้ำตาลปี๊บเนี่ย ใส่ไปอีกก็ว่า อือหือ ใส่บีพี่น้อง โอ้โห อืม ถ้ามีพี่น้องน้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว ว้ายมันขึ้นเหนียวเออมันแข็งเดี๋ยวว่ะ ต้องเอาน้ำปลาลงไปก่อนพี่น้องน้ำปลาเอ้ยซอสตันดอก ละเลงลงไป ซอสละเลงลงไปละลายมันพี่น้อง อืม ซอสลงไปอีกเนี่ย เฮ้ยตึงเค็มตึงหวานนี่พี่น้อง อันนี้น่าจะกินเมื่อใดมันได้พี่น้องอันว่างหันย่อมีดีว่ะ บ่ไหวได้อันว่างหัน สมพริกไปจักหน่อยพี่น้อง อืม แก่มือมึงดู ไว้วันนี้อันนี้ แม่พี่น้องบอกหน้าบีบ อู้ลงไป ว้า หน้าบีบพี่น้อง ได้แล้วครับได้แล้วครับอันนี้ เดี๋ยวเอาในมันออกก่อนเนี่ยพวกหน้าออกก่อน ในพวกหน้าออกก่อนพี่น้องแป๊บนึงเด้อเออในพวกหน้าออกก่อนเลย เอากบไปพี่น้อง หมับเข้าให้ บนเลือใสนี่ดีรอดบ่ อืม อืม เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม เนี่ยเยี่ยมเลย หวานหวานพี่น้องหวานหวานเผ็ด อือหือ อืม อืม อือหือ หวานหวานเค็มๆเผ็ดๆพี่น้องครบเสร็จเลยเบิ่ง อืม อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืม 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 อือหือ หามาพี่น้องคำนี้มันหมดไปเอามากินของขนมปังเด้อออก อืม แต่ว่าสีเข้มหลายกว่าพี่น้อง มันสีเข้มหลายกว่าเลยพี่น้อง เข้มหวานเผ็ด พร้อมกันเลย อือหือ อืม แซ่บพี่น้องมื้อนี้แซ่บแต่อันนี้บ่เหมือนอีหลียอมแพ้เลยพี่น้อง นี่จะบอกพริกเลยนี่ อืม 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 จังซั่นล่ะพี่น้องเบิ่งโลด มื้อนี้กินไปสองชิ้น สรุปแล้วรสพริกนี่ บ่แนะนำพี่น้องกินเข้าไปมีสิทธิ์ท้องไส้ขาดทะลุได้ แต่ว่ารส หวานกับเค็ม ผสมกันนี่พอใส่ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกันกับผมกับสามีเนาะพี่น้องเนาะอดอดอั้มเอ้วกินแปลกกินทะลุนรกกินแบบ ท้าท้องเสียพี่น้อง ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้องครับบ๊ายบายพี่น้องพบกันใหม่เด้อไป